ขอบคุณอากาศที่แสนดี แสนสดใส ตั้งแต่เช้าวันนี้ ขอบคุณอากาศที่บริสุทธิ์ ที่ทำให้ฉันหายใจเข้าออกได้อย่างโล่ง โปร่ง เบา สบาย ขอบคุณอากาศบริสุทธิ์ รอบตัวฉัน ขอบคุณเตียงนอน ที่นอน หมอน ผ้าห่ม ที่ทำให้ฉันหลับสนิท หลับสบาย ตั้งแต่เมื่อคืน และตื่นมาอย่างสดใส กระปรี้กระเปร่า ตั้งแต่เช้าวันนี้ ขอบคุณระบบย่อยอาหาร ขอบคุณน้ำสะอาดที่ฉันดื่ม เพื่อที่จะไล่ล้าง ชำระระบบย่อย ทำให้ระบบย่อยอาหารของฉันทำงานอย่างแข็งแรง สมบูรณ์ ขอบคุณกระดูกทุกชิ้น ขอบคุณแขน ขา ที่ขยับได้ แสดงถึงความมีพลังงานที่ดี ยกแขน ยกขา ออกกำลังกาย ฉันแข็งแรง ขอบคุณวันดีๆวันนี้ ฉันเปิดรับ รายได้ เงินทอง จากทุกทิศทุกทาง ฉันพร้อมเปิดรับ โชคดี โชคลาภ จากทุกทิศทุกทาง ฉันเปิดรับ ความสัมพันธ์ที่ดี จากทุกๆคนที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ขอบคุณสำหรับงานการ ที่วันนี้ฉันทำทุกอย่างได้อย่างดี ประสบความสำเร็จ ขอบคุณเงินทองมากมาย ที่กำลังดึงดูดฉัน และฉันก็กำลังดึงดูดเงินทองมากมายทั้งหมดเช่นกัน ขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้า ขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณถึงพลังงานดีๆที่ฉันมีและฉันได้รับ ขอบคุณ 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 ที่กำลังดึงดูดฉัน และฉันก็กำลังดึงดูดเงินทองมากมายทั้งหมดเช่นกัน ขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้า ขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณถึงพลังงานดีๆที่ฉันมีและฉันได้รับ ขอบคุณ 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 ขอบคุณอากาศที่แสนดี แสนสดใส ตั้งแต่เช้าวันนี้ ขอบคุณอากาศที่บริสุทธิ์ ที่ทำให้ฉันหายใจเข้าออกได้อย่างโล่ง โปร่ง เบา สบาย ขอบคุณอากาศบริสุทธิ์ รอบตัวฉัน ขอบคุณเตียงนอน ที่นอน หมอน ผ้าห่ม ที่ทำให้ฉันหลับสนิท หลับสบาย ตั้งแต่เมื่อคืน และตื่นมาอย่างสดใส กระปรี้กระเปร่า ตั้งแต่เช้าวันนี้ ขอบคุณระบบย่อยอาหาร ขอบคุณน้ำสะอาดที่ฉันดื่ม เพื่อที่จะไล่ล้าง ชำระระบบย่อย ทำให้ระบบย่อยอาหารของฉันทำงานอย่างแข็งแรง สมบูรณ์ ขอบคุณกระดูกทุกชิ้น ขอบคุณแขน ขา ที่ขยับได้ แสดงถึงความมีพลังงานที่ดี ยกแขน ยกขา ออกกำลังกาย ฉันแข็งแรง ขอบคุณวันดีๆวันนี้ ฉันเปิดรับ รายได้ เงินทอง จากทุกทิศทุกทาง ฉันพร้อมเปิดรับ โชคดี โชคลาภ จากทุกทิศทุกทาง ฉันเปิดรับ ความสัมพันธ์ที่ดี จากทุกๆคนที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ขอบคุณสำหรับงานการ ที่วันนี้ฉันทำทุกอย่างได้อย่างดี ประสบความสำเร็จ ขอบคุณเงินทองมากมาย ที่กำลังดึงดูดฉัน และฉันก็กำลังดึงดูดเงินทองมากมายทั้งหมดเช่นกัน ขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิต ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้า ขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณ ถึงพลังงานดีๆ ที่ฉันมีและฉันได้รับ ขอบคุณ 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 ขอบคุณอากาศที่แสนดี แสนสดใส ตั้งแต่เช้าวันนี้ ขอบคุณอากาศที่บริสุทธิ์ ที่ทำให้ฉันหายใจเข้าออกได้อย่างโล่ง โปร่ง เบา สบาย ขอบคุณอากาศบริสุทธิ์ รอบตัวฉัน ขอบคุณเตียงนอน ที่นอน หมอน ผ้าห่ม ที่ทำให้ฉันหลับสนิท หลับสบาย ตั้งแต่เมื่อคืน และตื่นมาอย่างสดใส กระปรี้กระเปร่า ตั้งแต่เช้าวันนี้ ขอบคุณระบบย่อยอาหาร ขอบคุณน้ำสะอาดที่ฉันดื่ม เพื่อที่จะไล่ล้าง ชำระระบบย่อย ทำให้ระบบย่อยอาหารของฉันทำงานอย่างแข็งแรง สมบูรณ์ ขอบคุณกระดูกทุกชิ้น ขอบคุณแขน ขา ที่ขยับได้ แสดงถึงความมีพลังงานที่ดี ยกแขน ยกขา ออกกำลังกาย ฉันแข็งแรง ขอบคุณวันดีๆวันนี้ ฉันเปิดรับ รายได้ เงินทอง จากทุกทิศทุกทาง ฉันพร้อมเปิดรับ โชคดี โชคลาภ จากทุกทิศทุกทาง ฉันเปิดรับ ความสัมพันธ์ที่ดี จากทุกๆคนที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ขอบคุณสำหรับงานการ ที่วันนี้ฉันทำทุกอย่างได้อย่างดี ประสบความสำเร็จ ขอบคุณเงินทองมากมาย ที่กำลังดึงดูดฉัน และฉันก็กำลังดึงดูดเงินทองมากมายทั้งหมดเช่นกัน ขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้า ขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณถึงพลังงานดีๆที่ฉันมีและฉันได้รับ ขอบคุณ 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 ขอบคุณอากาศที่แสนดี แสนสดใส ตั้งแต่เช้าวันนี้ ขอบคุณอากาศที่บริสุทธิ์ ที่ทำให้ฉันหายใจเข้าออกได้อย่างโล่ง โปร่ง เบา สบาย ขอบคุณอากาศบริสุทธิ์รอบตัวฉัน ขอบคุณเตียงนอน ที่นอน หมอน ผ้าห่ม ที่ทำให้ฉันหลับสนิท หลับสบาย ตั้งแต่เมื่อคืน และตื่นมาอย่างสดใส กระปรี้กระเปร่า ตั้งแต่เช้าวันนี้ ขอบคุณระบบย่อยอาหาร ขอบคุณน้ำสะอาดที่ฉันดื่มเพื่อที่จะไล่ล้างชำระระบบย่อย ทำให้ระบบย่อยอาหารของฉันทำงานอย่างแข็งแรง สมบูรณ์ ขอบคุณกระดูกทุกชิ้น ขอบคุณแขน ขา ที่ขยับได้ แสดงถึงความมีพลังงานที่ดี ยกแขน ยกขา ออกกำลังกาย ฉันแข็งแรง ขอบคุณวันดีๆวันนี้ ฉันเปิดรับ รายได้ เงินทอง จากทุกทิศทุกทาง ฉันพร้อมเปิดรับ โชคดี โชคลาภ จากทุกทิศทุกทาง ฉันเปิดรับ ความสัมพันธ์ที่ดี จากทุกๆคนที่อยู่ล้อมรอบตัวฉัน ขอบคุณสำหรับงานการ ที่วันนี้ฉันทำทุกอย่างได้อย่างดี ประสบความสำเร็จ ขอบคุณเงินทองมากมาย ที่กำลังดึงดูดฉัน และฉันก็กำลังดึงดูดเงินทองมากมายทั้งหมดเช่นกัน ขอบคุณสิ่งดีๆในชีวิตที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้า ขอบคุณอย่างสำนึกรู้คุณถึงพลังงานดีๆที่ฉันมีและฉันได้รับ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ